ไว้ที่สวนเดี๋ยวมันเหี่ยหรอ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาชมทุ่งหลิวทองนะครับ ของท่านอาจารย์สมชายนะครับผอ.ท่านได้เกษียณแล้วนะครับ ก็เลยมาทำสวนต้นดอกไม้นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอาจารย์ช่วงเกษียณก็มาอยู่กับต้นไม้นะครับเนาะ
ครับผมยินดีต้อนรับเลยครับ
คือ
อุดร เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผมทำมานานแล้วใช่ไหมครับแบบนี้
ก็ทำมาได้ปีกว่านี่แหละครับ
ปีกว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มทำ
เพิ่งเริ่มปีนี้แหละที่ที่ที่เริ่มทำจุดเช็คอินเพิ่งเริ่มปีนี้ทุ่งหลิวทอง
ทุ่งทุ่ง อ๋อจุดเช็คอินทุ่งหลิวทองนี่เพิ่งเริ่มทำแต่ดอกไม้นี่ทำมานานแล้ว
ครับ เพิ่งเริ่มทำปี ทำมานานแล้ว
ครับเพราะว่าผม
ครับทำมานานแล้ว
เมื่อก่อนก็เคยวิ่งมาเอาดอกไม้กับอาจารย์นะครับ
ครับ ครับผม
อาจารย์ก็ทำดอกไม้หลายอย่างเลยครับเต็มไปหมด
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินทองไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ คงจะไปแจกน้องๆตามร้านอาหารนะครับ ดูแล้ว
ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
อันนี้อาจารย์ก็คือตอนเช้าก็มาเล่นอยู่ที่สวนนี่นะครับเนาะ
<laughs> ช่วย ครับบรรยากาศดีครับ เกี่ยวกับบรรยากาศสดชื่นใครมาก็แวะพวกปั่นจักรยานมาก็ก็แวะ
ลม ครับ ลมเลื่อน ครับถ่ายเป็นจุดเช็คอินครับสวยครับ
แวะมากินกาแฟมากินข้าวครับ
ข้างในนั้นรู้สึกว่าจะมีเป็น เป็นชั้นลอยขึ้นเหรออาจารย์
เป็นชั้นลอยเป็นจุดเช็คอินเป็นชั้นลาดชั้นลอยเยอะแยะเลยล่ะข้างในนะครับเหมาะใครมีกิ๊กมีอะไรก็มาได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นปัญหา มาเที่ยวกันมันจะได้สดชื่นจะได้มีพลัง
ครับผม
ในการขับเคลื่อนต่อชีวิตต่อไป
อันนี้อาจารย์ท่านก็แบบบั้นปลายของชีวิตครับมาอยู่แบบธรรมชาติครับ ปลูกต้นไม้มีรายได้ด้วยนะครับไม่ใช่ปลูกทำเล่นๆนะครับมีรายได้ด้วยแล้วก็สดชื่นด้วยครับ
มันเป็นไม้มงคล
ครับ
เป็นไม้มงคลเขาไปงานแต่งไป งานดอกไม้งานอะไรต่างๆได้จัดลีดจะอะไรก็ได้ไม้พวกนี้
ครับผม ดูที่ขวดน้ำครับขวดน้ำครับสบุรพาหีบศพครับนี่เขาเขาดีลกันอยู่ครับ
ส สบุรพานี่เป็นผู้จัดการ
เขาเขาดีลกันอยู่
ของสวน ครับเป็นผู้จัดการสวนทุ่งหลิวทอง ผู้จัดการทุ่งหลิวทอง
คือเขาเขามีดีลกันอยู่นะครับระหว่างต้นไม้ จัดดอกไม้พวงหรีด ต่างๆนะครับ ก็จะได้รับการอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์นี่แหละครับ
ก็ไปหากันทุกวัน
เขาไปหาทุกวัน
เมื่อคืนก็กินข้าวด้วยกันไปซาวสีบ้างไปลงรถอะไรบ้างอ่ะ
เลอะเลอะเลอะพูดง่ายๆ เขาเป็นเซี่ยวกันนะครับพี่น้อง
<laughs>
แล้วอาจารย์เดี๋ยวผมขอเข้าไปถ่ายข้างในก่อนนะครับผม
เอาเชิญเลยครับตามสบายเลยชวนเพื่อนมาเยอะๆมานั่งมาเที่ยว
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว จ้า พอดีวันนี้ผมจะเลยไปดูบอลนะอาจารย์
เหรอ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมออกมาคุยด้วยอาจารย์
ครับผมครับเชิญเลยครับเชิญตามสบายเลย
นี่จะมีทางเดินตลอดนะครับเนาะ
ครับมีครับไปเลยตามซอกทุกซอกทุกมุม เอาเลยตามสบาย
อ่าท่านที่กลัวร้อนนะครับนี่นะครับทุ่งหลิวทอง ท่านเจ้าของ สวนก็คือ ท่านอาจารย์สมชายนะครับ จะมีร่มมาให้นะฮะกลัวร้อนนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีร่มไว้ บริการมีหมวกนะครับ เชิญตามมาข้างในครับ ครับผม นี่นะครับ สวยมากเลยครับ ข้างล่างนี่จะเป็นใบพุธนะครับ ไม่ทราบเห็นกันไหมครับ ข้างล่าง จะเป็นใบพุธปลูกแซมไว้ ส่วนต้นสูงนี่คือต้นหลิวนะฮะ ต้นหลิวทองนะครับ ใบพุธนี่ เป็นราคานะครับ ไม่ใช่ปลูกเล่นๆนะครับ ใบพุธนี่คือไปจัดดอกไม้ ไปแซมพวงหรีดให้มันเติมเติมเต็มนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมาก คือท่านอาจารย์นี่เขาก็จะ ปลูกดอกไม้มานานแล้ว ปลูกดอกไม้ขายแต่ตอนนี้ ทำเป็นจุดเช็คอิน สวยครับสวย แนะนำให้มาเที่ยวชมกันครับ โอ้โหทางเดินนี่รู้สึกมีหลายแยกนะครับเดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนนะครับ มีซุ้ม มีผ้าทำเป็นซุ้ม สวยงามครับ ท่านอาจารย์ท่านก็หลังจากเกษียณอายุราชการก็มาอยู่สวนนี่แหละครับ ท่านก็จะทำหลายอย่างครับมีทั้งคัตเตอร์ ปลูกคัตเตอร์ปลูก เบญจมาศ สำหรับท่านที่มาเที่ยวเป็นคู่นี่เหมาะเหมาะเลยครับ จุดเช็คอิน นั่งถ่ายรูปสวยๆ ตรงนี้ก็ยังมีเป็น สะพานปูนเล็กๆอีกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสะพานปูนนะครับสะพานปูนเล็กๆ เดินยาวไปออกจนสุดถนนนู่นนะครับ ก็จะเป็นซุ้ม นี่นะครับ ฮักแล้วฮักเลย ทุ่งหลิวทองอุดรธานี มองไปแล้วก็เขียวขจีนะ ช่วงนี้ก็จะแดดหน่อยครับ แต่ถ้าเช้าๆเย็นๆนี้คงจะ ร่มรื่น อ่าเราไปทางแคบนี้ฮะ ตลอดแนวของต้นไม้เนี่ยก็จะมีสปริงเกิลนะครับ ให้น้ำ แต่กลางวันนี่ก็ จะร้อนนะฮะ มาชมต้องมาช่วงเย็นๆ หรือช่วงหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวนี้ดอกไม้จะเยอะมากครับมีหลายสวนเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกแยกนะครับ เราจะลองเข้าไปดูนะแยก ทางนี้รู้สึกว่าจะออกไปบ้านได้นะฮะ นี่ก็ ทับศัพท์นะครับ อันนี้คือทับศัพท์ฮักแล้วฮัก เลยนะครับ